ครับ สวัสดีครับ ผมชูใจ ส.ชมกลิ่นครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ภูมิใจไทยงอคนสุรินทร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณสองเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมนัสศักดิ์มวยไทยครับ
ก็ตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นเลยเชียงใหม่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมอยู่นั่นตอนนี้
ครับ ก็มีพี่เพชรบุรพาพี่เจมส์ศักดิ์ครับ
ก็พี่ๆน้องๆ
เป็น พี่ๆน้องๆในค่ายครับช่วยซ้อม
ตอนนี้เราอายุ
อายุยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอจอร์จเนาะไม่เคยต่อยกับจอร์จ
ไม่เคยครับผม
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยจอร์จยัง
ครั้งแรกครับ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหนียวแน่นครับ
อ่ะวันนี้ไปเจอจอร์จนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต้องดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ตะวันนาครับผม
วันนั้นต่อยกับ
อายุ เอ็ม ซี มวยไทย
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกยกสองครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนี้ต่อร้อยยี่สิบหก
ใช่
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
มาพอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อย
ครับผ่านเรียบร้อยครับ
ร่างกายไฟดีกี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อยครับ
พร้อมมาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณเจ็ดสิบครั้งได้
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้ อ่ะขอโชคดีก่อนครับ